มื่อยอยู่ ว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยเหนื่อยอยู่เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วก็ไม่เป็นไรเขามาในแนวแบบนักแต่ว่า
ดารา
ไว้ ให้คนอื่นพูดค่ะ
เนี่ยไม่ใช่แต่คือมันเป็นแนวแบบ influ เขารู้จักแบบ
เออ
เป็นเน็ตเป็น
คืออยู่ในค่ายนี้ต้องทำได้หลายอย่างไม่ใช่ร้องเพลง
ใช่ตอนนี้ค่ายเราอ่ะตอนนี้มีแผนทำซีรีส์แล้วอย่างที่บอก
โอ้
ฉันไม่ทำฉันไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตดิทุกมือนี่เห็นไหมนักแสดงนักร้องทุกคนอ่ะทุกวันนี้ไม่ได้ร้องเพลงแล้วเป็นนักแสดงหมดแล้วดันเข้าเป็นละครคืนอย่างไรบอกว่าใครจะร้องเพลง
เห็นครับ
นั่นล่ะ
ก็เลยอย่างก็เลยลืมเนื้อลืมอย่างไปหมดแล้ว
ก็ได้ลืมเนื้อเพลงไปจำบท
ไปจำบทอะไรก็จำเพลงหมดเลย
ใช่นี่แหละคือที่มาของครูชินจัง
ครับ
แล้วก็ได้มาร้องเพลงเดินสายไปด้วยกันเป็นจริงเป็นจัง
ใช่ ก็มีโอกาสกับครูชินจังเราก็เป็นก็แต่ก่อนฝึกสอนเนาะตอนนี้จบมาแล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็คือบริไป
แมนบ่ได้ไป
มาเป็นโตเกียวมิวสิกก็เดินสายนั่มตอนนี้มีพิธีกรเป็นพิธีกรชั่วคราวของโตเกียวมิวสิกอยู่
แมนครับ แมนครับ
ก็ชั่วคราวจริงๆใช่ไหม
ครับก็เฮ็ด
เดี๋ยวพอพิธีกรจริงๆมาแล้วก็อาจจะเป็นเขาอาจจะมีหน้าที่เยอะอยู่
เป็นคนขับรถตู้เป็นหยังก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับซอยกันไป
แต่ FC เขาเยอะนะอะไรคืนนึงเขาได้60-70 หมื่น
เห็นบอกว่า EP หนึ่งก็
โอ้สาธุ
คู่ชินจัง
ตอนที่ช่วงนั้นอ่ะแบบว่าเราแบบว่าเขาเรียกว่า
เปลี่ยนภาพเปลี่ยนทาง
มูฟมาจากเปลี่ยนผ่านมาจากมาอยู่ตรงนี้สมัยก่อนเราก็ทำวงใหญ่ใช่ไหม
เปลี่ยนแปลง
ครับ
กว่าจะวงใหญ่ได้เราก็เลยเปลี่ยนเราไม่เอาเราหมอลำไม่ทำแล้วไม่ทำหมอลำแล้วฉันจะไม่เห็นแบบค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ทุกคนต้องไม่ต้องแต่งชุดเพชรโอแล้วเนาะ ไม่เอา ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทุกคนต้องเป็นร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำแบบใหม่
เปลี่ยนไหม
ก็เลยมาเช่าตึกอยู่นี่แต่ว่ากว่าจะเช่าตึก
บอสจะเขียนอะไรหนึ่งอยู่ MV 4แกรมน่ะคุณชินจังโทรหาฉันให้ฉันไปแต่งหน้าทำผมแล้วแคนเซิลฉัน ไม่ให้ฉันไปแต่งหน้าทำผม
เอา
เธอโทรหาฉันค่ะ
อ๋อ ติดต่อไปหลายช่างมากตอนนั้นแต่ว่าเพราะท่านในหูจีว่าพี่มาเดียวแบบเพื่อ
โอ้โหตอน
แมนเพราะท่านตอนนั้นท่านหู
ไม่ถ้า มาเดี๋ยวมาอาจจะไม่ได้มาทุกวันนี้เป็นเพราะไม่ได้มาวันนั้นแหละก็เลยได้มาวันนี้ ใช่ พูดถึงว่าคนดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวคนอะไรเนี่ยโอ้ 8,000 โอเค
8,000 8,000 กว่าคน
ทีเนี้ยก็เลย
EP หนึ่ง
EP 1ครูชินจังก็
อีกที่หนึ่ง
หาโรงแรมช่วยที่จะจัดสถานที่เพราะตอนนั้นน่ะคือไม่มีพื้นฐานเรื่องดนตรีเลยวงอะไรก็วง
ครับ
แล้วมาทำที่ขอนแก่นด้วยเป็น
เวทีอะไรเราอยู่นู่นหมดเรามาแต่ตัวและหัวใจไม่มีอะไรเลยนั่งนอนนั่งร้านอะไรไม่มีสักอย่าง
ตอนแรกเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดอยู่ยโสธรแม่นบ่ครับว่าสิไปเฮ็ดอยู่โกดังก็เลยว่าเจ้าสิเรียนไปยังไกลแท้อยู่ขอนแก่นมันเข้าเป็นศูนย์กลางเรื่องสิดอกถ้าอันนี้ขาดอันนั้นขาดเนี่ยสิดึงมาได้บ่ล่ะครับ
ใช่ ตอนแรกจะไปนู่นแหละอีสินจังก็เลยบอกว่าจะเมื่อไหร่อยู่รถบอสจะเมื่อไหร่อยู่ขอนแก่นนี่ว่าสั่งมันสั่งหาอันนี้เขาไปเช่าอันนี้ก็เลยไปเช่าไปดูโกดังอันโกดังเก็บของเก่าๆอัน แล้วทุกตัว ไปไล่อยู่หน้าโกดังคนดู 3-4 หมื่นเนาะมาเนาะไปนั่งไปยืนคน
แม่นครับแม่น
แต่ยังไม่เอาใช่ไหมไป
เขาก็สงสารพวกนี้ไปไล่สดอยู่หน้าโกดังเก่าๆอยู่ในป่ามาตั้งไปที่เฮาแล้วงานสีวางแผนกันเลยเปลี่ยนแผนใหม่
ทำไปทางที่ไหนงูกระตอดมาดู
ยุ่งมันหลาย
ยุ่งหลายบ่มีของรองรับป่ะ
แต่เรียกว่า ไม่แต่ก่อนวงหมอลำช่วงโควิดนะหมอลำเรื่องนะเขาไปเช่าตรงนั้นเยอะ
ครับ
เราเลยตามลอยไปแล้วเลยเปลี่ยนผันปุ๊บไปอยู่ในโรงแรมติดเป็นโรงแรมห้องแอร์
ห้องแอร์
คืนละเท่าไหร่ประมาณไปเช่า
ประมาณ50,000ผมบอก
50,000เนาะ
พี่แรกมันครับ
ไม่มีอะไรเลยลงทุนมั่นหน้าว่าจะคนจะซื้อบัตร ก็เลยชินจังห้องชินจังหาดนตรีให้ใช่ไหม
แมนแมนครับ
แล้วแดนเซอร์ชินจังก็ไปหามาจากทีมอันนี้
แมนครับ แมนครับ
แล้วก็อะไรไม่รู้ก็ไปหามาของมันก็ดีอยู่ของเราเราก็เฮ็ดมาดีอยู่หลอดตายอยู่เนาะห้องกับโอ้ยอีพี่หนึ่ง
เป็นยังว่าเป็นยังบุญเพราะว่า EP แรกเขาผ่านไปแล้ว EP 2นักดนตรีแดนเซอร์ติดงานหมดวะเนี่ย
ใช่
เจ้าข่อยมา